ครับก็กลับมาอยู่กับเกมเทพมารสามก๊ก เหมือนเดิมครับผม นี่ก็ ห่างหายกันไปนานแล้ว วันนี้ก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่ครับผมนี่ อภินิหารกระบี่ชิงกังครับผม เป็นการให้ทำกิจกรรมแล้วก็ รับในส่วนของเอ่อ สกินนี้ไป เขาบอกว่าเป็น skin นะ ได้เข้าใหม่ นี่อาวุธเทพจุตินี่ นี่ก็จะมีให้ทำภารกิจ อ่า เหมือนอันอื่นๆที่ผ่านมานะครับผม อันนี้ก็จะมีลูกเต๋าให้ห้าลูก เราก็มาทอย พอทอยตรงเป็นวังเป็นอะไรนี่แล้วก็จับคู่ต่อสู้ครับผม ถ้าเราไม่ดูเราข้ามไป มันก็จะ เอาเมืองออกให้เรานี่ครับ มันจะมีเมือง ปิดไว้เป็นสีแดงครับ ยังไม่ได้ปลดล็อกเนี่ย ถ้าปลดล็อกแล้วมันจะ ตัวหนังสือสีแดงจะหายออกไปครับผม ต้องเดินไปตกเมืองพวกนี้ให้ได้ ทั้งหมดครับ อารมณ์เหมือนเกมเศรษฐีครับผม ก็สุ่มไปจนหมดห้าลูก แล้วมันก็จะมีระยะเวลาคูลดาวน์นะครับ เวลาฟื้นฟูนะครับ อันนี้อีก สามสิบ นาทีก็จะได้มาอีกหนึ่งลูก โอเค นี่มาตกอีกแล้ว ใครจะดูก็ได้ครับผมนี่ นี่ก็ดูทีมผม แป๊บหนึ่ง โอเค แล้วก็สุ่มต่อไป สุ่มเดินแบบนี้ครับ ให้มันตกเมือง ไม่ได้ทั้งหมดครับผม นี่ พอได้แบบนี้เสร็จปั๊บ มันก็จะมีลูกเต๋าแบบพิเศษครับผม นี่กดสลับกัน ตรงนี้ครับผม นี่ก็มีหนึ่งลูก ลูกเต๋าหามังกรครับผม ก็จะ สามารถเลือกได้ว่าเราต้องการหน้าไหนเพื่อที่จะไปตกที่เมืองนะครับ นี่ก็จะนับไป สอง สี่ ห้า ลูกที่ห้า โอเค นี่ จะเป็นแบบนี้ โอเค นี่ เรากดต่อสู้ต่อ มันจะทำให้เราไปถึงเมืองได้ง่ายขึ้นครับผม นี่กดข้ามไปเพื่อเราไม่ดู พอมาเสร็จก็อันนี้ก็จะเป็นของสายเติมเหมือนเดิมครับผมซื้อกุญแจนี่ กุญแจนี้จะเอามาใช้ร่วมกับกิจกรรมนะครับ อาวุธเทพชิงสมบัตินี่ครับ กุญแจแบบมีแบบชิงหนึ่งครั้งห้าครั้งครับ นี่ก็กดไปของเราว่าเราต้องการอะไร ผม อ่าอยากได้ตัวสกินนี่ครับ มันเขียนว่าสกินนะ นี่มันบอกว่าอันนี้มัน นี่มันบอกว่ายี่สิบอัน จะได้รับ อืม ของพวกนี้ผมไม่รู้ข้างในมีอะไรบ้างดิ ลองเอานี้ไปก่อนแล้วกัน โอเค กดยืนยันไป แล้วก็เราจะรอ สุ่มห้าครั้งก็ได้ หรือจะสุ่มหนึ่งครั้งไปเลยก็ได้ครับผม เดี๋ยวผมก็จะรอให้ครบห้าครั้งแล้วกัน จะดูว่าแบบไหนมัน ออกของข้างในพวกนี้ง่ายกว่ากัน นี่ก็ทำภารกิจเสร็จมันก็จะมีภารกิจบอกครับว่า อ่าให้เราทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย พอทำเสร็จมันก็จะมี ให้กดรับ แล้วมันก็จะมีแผนที่ออกมา เอากดรับนะครับ เข้ามาเล่นกิจกรรมก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ เจ็ดวัน แล้วก็วันนี้มีมา ไต่ หอคอยคุกนรกครับผม นี่เพิ่งเปิดใหม่ หอคอยคุกนรกทางซ้ายมือนี่จะเปิดตอน เราขึ้นที่ขั้นที่สี่ร้อยครับผม หอที่สี่ร้อย แล้วมันจะขึ้น นี่เราก็กดเข้าไปดู มันก็จะเป็นเหมือนกันนะครับ แต่ก็จะเริ่มนับหนึ่งใหม่ สีจะสวยกว่า พอเวลาเรากดลงไป นี่จะมีดาวให้ด้วย ก็จะมีบอกถ้าเราอยากได้ครบสามดาว เราก็ต้อง ต่อสู้ให้ชนะ ก็ได้มาอีกหนึ่งดาว จัดรูปแบบห่านป่าก็ได้อีกหนึ่งดาว ต่อสู้ไม่เกินหกเทิร์นแล้วชนะ จะได้อีกหนึ่งดาว จะเป็น ครบสามดาวพอดีครับผม นี่เราลองทำตามเขา กดท้าทายลงไป ก็เขาให้เปลี่ยนเป็น ห่านป่า โอเค แบบนี้ แล้วก็กดเปิดศึกไป นี่ผมปรับแบบคูณสิบไว้ครับ มันก็จะดูเร็วๆหน่อย ถ้าใครไม่อยากดูก็สามารถกดข้ามได้นะครับ แต่นี่ผมจะไม่กดข้ามให้ดูก่อนว่าให้ดูว่า ข้างในมันก็เป็นแบบนี้มันก็ต่อสู้เหมือนกัน ให้ดูวิวทิวทัศน์สี ภาพ background ข้างหลังมัน ตอนนี้ของผมก็ยังไม่เปิด ล็อกให้ทำสิบสองดาวสักที อันนี้นะครับนี่พอเราทำครบ ตามที่มันบอกเราก็จะได้มาสามดาว แล้วก็จะได้ ตำลึงได้เงินมา พวกนี้ครับผม แล้วก็พวกหินเลื่อนขั้นอุปกรณ์พวกนี้ครับ ให้ได้มา เดี๋ยวถ้ามีถ้าผม ภารกิจผมถึงให้ได้ทำสิบสองดาว จะมารีวิวอีกให้ดูครับผม นี่ก็จะมีรางวัลครับ ดาวรวมถึงยี่สิบดาวรับ ชิ้นส่วนไปหกสิบดาวห้าสิบดาวพวกนี้ ก็มีภารกิจเหมือนหอคอยอื่นๆครับผม แต่อันนี้มันจะเป็นพวกหินพวกอะไรอย่างงี้ แล้วก็มีให้ซื้อด้วยครับ พวก อ่า วิญญาณอุปกรณ์ครับผม พวกนี้จะเป็นต้องใช้ครับ จำนวนดาวสิบห้าปลดล็อกครับผม นี่ก็มี นี่ก็สิบห้าปลดล็อกเหมือนกัน เราก็เล่นเรื่อยๆ พยายามให้ได้สามดาวครับผม มันจะได้ อ่า เวลาซื้อเวลาทำภารกิจอะไรจะได้ง่ายขึ้น นี่ก็ทำไปเรื่อยครับผม นี่เราก็ปล่อยให้มันเล่นไปก็ได้ครับผม ส่วนนี้ครับ มันก็จะมีในส่วนของ อ่า สมบัติตรงนี้ครับผม ก็จะเป็นรูปสิงห์อยู่ครับนี่ โอ้ เป็นตาเสือครับผม ขออภัยครับ นี่ก็จะมีให้เราใส่ของนี่ลงไป นี่จะเป็น เลขหนึ่งนี่จะเป็นแบบทั่วไป มันจะมีเลขสอง เลขสามพวกนี้ครับ แล้วก็จะมีในส่วนของธงรบให้ใส่ครับผม ก็ อะไรล่ะ แล้วก็ จะมีในส่วนของอันนี้ให้เล่นนะครับ อ่า สมบัติลับครับผมนี่ วิหารบวงสรวงครับผม จะเป็นมังกร ไม่แน่ใจเป็นมังกรหรือเปล่า น่าจะมังกรแหละ นี่ก็บวงสรวงครับ ถ้าใคร ไม่ได้นี่ก็บวงสรวงฟรีไปหนึ่งครั้งต่อวันก็ได้ผมก็จะได้ ของได้อะไรพวกนี้มา ของก็จะมีตามนี้ครับผม นี่ อันนี้ก็จะเป็นของตาม ที่เราต้องใส่นะครับ มี สมบัติ ความโกรธ แล้วก็มีเทพกล้าหาญพวก ความเสียหายพวกนี้ครับผม นี่ก็ใส่มันก็จะมีนี่พลัง โจมตี มีพลังชีวิต มีโจมตีพวกนี้ แล้วก็จะมี คุณสมบัติข้างล่างครับผม แล้วก็จะมี อ่า skill ควบคู่กับตัวละครของเราไป ก็ สุ่มเล่นกันครับผม นี่ก็หนึ่งครั้งหนึ่งร้อยตำลึง แล้วก็ สิบครั้งลดมา ร้อยตำลึงครับผม เหลือเก้าร้อย ก็สุ่มๆกันไปครับผม อันนี้เรา แพ้ในหอคอยคุกนรก แล้วก็อย่าลืมมา กดต่อสู้ทันทีพวกนี้ครับผม พยายามอย่าใช้ตำลึงให้หมดต่อวันครับ ให้มันเหลือสัก ห้าร้อยขึ้นก็ได้ เผื่อบางคนได้ต่อสู้แบบ ทันทีได้แบบ หกเจ็ดครั้งแบบนี้ แล้วก็มา กดนี่ไปหา หาพวกแต้มแล้วก็มารับรับในนี้ครับผม อันนี้ผมก็จะ โชคดีหน่อยนี่ก็ได้ชิ้นส่วน ของงอกกมาสิบเอ็ดอัน แล้วก็ตัวที่โชคดีสุดก็ นี่ครับชิ้นส่วนมัน แม่ทัพมารครับผมห้าดาวสี่สิบสี่อันครับผม อีกหกอันก็จะได้หนึ่งตัว แบบนี้มาแบบถ้ามาทุกวันนี่ รักตายเลยครับ ชิ้นส่วนมารแบบสี่สี่อันครับผม อีกนิดเดียวก็จะได้ตัวหนึ่งแล้ว แต่ไม่มาครบ แล้วก็มากดรีไป นี่ก็ได้ตำลึงมาอีก แต้มพอเหลือก็กดรีไปอีก โอเค ให้ตายไม่ทับมา สองสาม สี่เรามีนี่เท่าไหร่ มีเจ็ด สุ่มนี้เล่นสักครั้งอ่ะ ไป โอ้ ได้กวนอูครับผม นี่ก็ไม่เกลือเท่าไหร่ และนี่ครับ แบบที่ผมแนะนำเหมือนเคยก็ หอเมฆคำนับฟ้านี่ครับ พยายามเก็บป้ายให้ได้เยอะๆ แล้วก็มาสุ่มครับ สุ่มถ้าทีมเราอยากโหด ผมแนะนำให้สุ่มพวกเทพและมารนี่ครับ ถึงเปอร์เซ็นต์จะ drop น้อย แต่มันก็ออกตลอดครับผม ออกแบบทีๆเลย บางทีเรามีสามป้ายก็ออกมาสามตัวก็มี ของผมวันนี้ก็เพิ่งได้กาเซียงกับเตียนอุยมาครับผม นี่เตียนอุย ได้จากนั้นนะครับ นี่ก็กาเซียน ก็มา อ่า ไต่หอกันต่อ อืม ผมต้องน่าจะ ถ้าเมื่อกี้แบบที่ผมเล่นคือมันไม่ผ่าน แล้วก็พยายาม อ่า ดูวิดีโอที่เขาผ่านด่านได้ครับผม นี่ก็จะมีแบบเร็วสุดว่าเขาผ่าน แล้วก็ทีมเขาเป็นยังไง เขาจัดยังไง แล้วก็มีแบบพลังต่ำสุดด้วยครับนี่ ถ้าเราอยากรู้ว่าเขาจัดยังไงถึงผ่าน แล้วก็เข้ามาดูได้ครับผม แล้วเราก็สามารถจัดตามได้ โอเค นี่ผมลองทีมผมดูก่อน เมื่อกี้เขาจัดแบบนี้ โอเค ลองดู กดข้ามไป นี่ครับผม จัดตามแบบเขาก็ผ่านครับ พวกที่มันเป็นหอแบบนี้ที่เรามีให้เราไต่แล้วก็สามารถจัดตามนะครับผม ในหอคอยธรรมดาเหมือนกันครับ นี่มันก็จะมี แล้วก็จัดตามเขาได้ ลองเข้าไปเล่นสักครั้ง ถ้าเราอยากให้มันจบเร็วๆ แล้วก็ไปปรับคูณสิบตรงนี้ครับผม เอาเลย อีกอย่างหนึ่งก็วันนี้ก็มีคลิปมา เอ่ย มีโค้ดมาแจกอีกตามเคยครับผม โค้ดก็อยู่ในคลิปนะครับ เดี๋ยวจะใส่ให้ดู ใครที่ดูก็จะได้ครับผม ถ้าดูถึงตอนนี้นะ สิบห้านาทีแล้ว นี่กดมาใส่โค้ดให้ดูก่อน อืม โค้ดก็ เดี๋ยวผมใส่ นี่ครับโค้ดก็ M A R โอ้ย ปวดตาว่ะ M A R L U V ครับผม โค้ดก็ประมาณนี้ครับ เรากดรับไปก็จะได้หินแม่ทัพได้ของอะไรพวกนี้ มันน่าจะมีโค้ดมาทุกวันไม่ก็ ทุกสัปดาห์ครับผม ทางทีมงานเขาพยายามติดต่อไปทางผู้พัฒนาเกมที่จะขอโค้ดให้บ่อยๆครับ เล็กๆน้อยๆเขาก็จะเอามาฝากครับผม ไม่ได้เหรอ คลิปมันจะยาวเกินไป เหลือลงแรงอีกครั้งหนึ่งก็ลงไปครับ อันนี้ก็มี ชิ้นส่วนให้รับอีกครับ ก็รับไป ลงแรงสักตาหนึ่ง แสนสี่กับแสนห้าครับผม บางครั้งเวลา อ่า พลังทีมเราเยอะกว่า ไม่ใช่ว่าเราจะชนะนะครับผม อยู่ที่การ จัดทัพของทีมเรา แล้วก็อยู่ที่ว่า ตัวเรากับตัวฝั่งเขามี ตัวแบบไหนที่ต่างกันบ้าง ถ้า ทีมไหนมีสตันบ่อย แล้วก็มี ฮิวดีๆ ก็จะชนะได้ครับผม มันจะเล่นแบบไปเรื่อยๆ นี่ครับ มันก็จะมีสตัน พอสตันเสร็จมันก็ทำอะไรไม่ได้ครับผม โดยเฉพาะเวลาสตันตัวฮิว ก็จะได้เหมือน ได้ดีสองเท่าเลยครับ อันนี้ก็น่าจะชนะแรงตานี้ นี่ก็ใกล้ชนะแล้ว แต่เขาเป็นมีตัวฮิวดีๆแบบนี้ก็ ถึงจะตีได้ แต่ก็ถ้าเขาอยู่ในทีมพวกนี้เห็นไหม เขาจะฮิวตัวอื่นขึ้นมาแล้วก็เลือดเกือบเต็มบางทีก็เต็มนะครับ ถ้าไปฮิวถูกตัว อ่าสิบดาวสิบเอ็ดดาวงี้แย่เลยครับผม นี่ก็กิจกรรมก็น่าจะมีแบบนี้ครับผม ก็หอคอยนี่ก็ถ้าใครได้แล้วก็ไต่ครับ ก็ทำภารกิจเอาตามนี้ก็จะได้ดาวมาเยอะแล้วก็เอาไปซื้อเอา ในส่วนของธงรบก็ได้มาแล้วก็ไปใส่เอาครับว่าจะใส่ยังไงแล้วก็พวกสมบัติก็ใส่เอาครับ มีคัมภีร์มีอะไรครับผม ตำรายุทธก็ใส่ไป ครับคลิปนี้ก็น่าจะไว้ประมาณนี้ครับ ก็ถ้ามีอะไรอีกก็จะมาทำคลิปให้ดูครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ